ไหมไม่มีฮะเพราะเปิ้ลเขาพิเศษอยู่แล้ว ไปไม่เป็นเลยตอนนี้ พยอม ตามยาก ออกทะเล จะหาปลา มาฝาก แม่คุณขวัญใจคนยากรับของฝากจากพี่ได้ไหม
โอ้แล้วถ่ายตอนผมมองไฟเพลง
โปรด ตารักพี่สักนิด พี่มอบชีวิตอุทิศให้สาวมหาชัย แต่ความรักข้ามทะเลไป ว่าลมและคลื่นเท่าไร รักจึงได้
นู่นเจ๊ไปถ่ายคนนู้นเยอะๆเจ๊
ว่ายน้ำข้ามมา
นู่นถ่ายคนนู้นเยอะๆ
ฉลอม คำมหาชัย จะคิดเท่าไรว่าไกลความรักไว้ดีกว่า
ทำงานอีกแล้ว
เพียงสักคำว่าไม่รักจะหักใจลาซ่อนตัวตามประสาแต่นี้สันนา ห่างไกล
ดูหนังไหม
ไม่ดู
เรื่อง ทะเลนั้นพี่พอรู้
นี่แหละท่าฉลอมนี่ไง
แต่เรื่องเจ้าชู้ไม่รู้จะทำฉันได้
อีกนะ
อะไรนะ
อย่างทะเล
เด็กแล้วไงอ่ะ
พอคะเน ดูได
เด็กกว่าแล้วไง
้ แต่ความรักเกินครวญครายลึกเท่าไร ไม่รู้แยมถึง ครับจบครับ
ดีแล้ว
จบนะฮะ